สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Food for Thought รายการในรูปแบบพอดแคสต์ที่จะนำเอาอาหารสมอง มามอบให้เพื่อเป็นบทเรียน และเป็นทั้งแรงบันดาลใจ กับชีวิตจริงและเรื่องของการทำงานนะครับ สำหรับอาหารในวันนี้จะเป็นมื้อพิเศษ เพราะเรามีแขกพิเศษที่จะมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟัง จากการที่เป็นคนอายุน้อยๆที่เป็นผู้ประกอบการ แต่ปัจจุบันนี้เป็นผู้บริหารองค์กรยักษ์ใหญ่ เราอยากจะเรียนรู้ว่า เรื่องของการเดินทางจากการเป็นผู้ประกอบการจนกระทั่งกลายเป็นผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่นั้นเนี่ย เขามีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับเรา เขามีอะไรเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วจะเกิดมีความรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจที่ตัวเราเองก็อยากจะเดินบนเส้นทางนั้นบ้างนะครับ เราพบกับแขกรับเชิญในวันนี้เดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวเขาเองนะคะเพราะว่าเขาเป็นผู้บริหารของ AXONS ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ขอเรียกอาจารย์เบสอาจารย์เบสแนะนำตัวเองหน่อยสิคะ
ครับผมเบสนะครับสรรเสริญสมัยสุดนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นประธานคณะผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศของเครือเจริญโภคภัณฑ์
ค่ะ
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Axon
โอเคค่ะ
แล้วก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี พี บี เอ็น เอส ครับ ครับ
Axon มีที่มาที่ไปไหมคะ
ครับ Axon นี่ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีด้านเกษตรเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
หรือ AgriTech อะนะครับ
อ่าฮะ
ก็ทำเรื่องซอฟต์แวร์เทคโนโลยีเบื้องหลังความสำเร็จของ ซี พี เอฟ อะนะครับตลอด
ค่ะ
สี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ยเวลาเราพูดถึงเด็กไทยที่กำลังเรียนหนังสือ ถ้าเราไปถามเด็กที่กำลังเรียนหนังสือว่าเมื่อจบแล้วจะไปทำอะไรอาจารย์เบสคงรู้นะครับว่า
ครับ ครับ
เด็กส่วนใหญ่ตอบว่าจะไปเป็นลูกจ้าง
ครับ
ไม่ว่าจะไปรับราชการหรือเป็นลูกจ้างเอกชน
ครับ
ความคิดที่จะกลายเป็นผู้ประกอบการหรือเป็น entrepreneur เนี่ยมีน้อยมาก
ครับ
แต่ได้ข่าวว่าอาจารย์เบสนี่เป็น entrepreneur ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะเทียบเท่าก็เท่ากับคนจบใหม่ แบบ virgin เลยทีเดียวนะครับตอนนั้นนึกยังไงครับถึงได้แหวกออกมาจากเอ่อเรียกว่าอะไร นอมของคนไทยโดยทั่วไปที่อยากจะเป็นลูกจ้าง
จริงๆแล้วเอ่อจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากการชอบค้าขายอะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมเองก็ค้นพบตัวเองตอนยังเด็ก
อือหือ
นะครับ โดยที่ไม่ได้เจตนา เมื่อตอนอายุเจ็ดขวบเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยผมก็อยากอยากซื้อของเล่น อยากกินขนม เหมือนกับเด็กทั่วไป แต่เผอิญคุณพ่อก็ไม่ค่อยอยากให้กินขนมที่มันไม่ค่อยมีสาระ ก็คุณพ่อก็อาจจะบอกว่า เออ ถ้าเกิดอยากกินอะไรพวกนี้เยอะเนี่ย ก็ถ้าหาเงินเองได้ จะซื้ออะไรก็ไม่ได้ห้าม
อ๋อถ้าเป็นเงินพ่อพ่อห้าม
ครับ ครับ
แต่ถ้าอยากจะซื้ออยากจะกินอย่างเงี้ยพ่อไม่ให้ต้องหาเงินเอง
<chuckles> ใช่ ครับ ใช่ ใช่ แต่ว่าด้วยความเป็นเด็กอะ เราไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอก เราก็รู้แค่ว่าเราต้องหาเงิน ตอนนั้นเจ็ดขวบเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เลยทุกวันอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นวันรวมญาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกบ้านในยุคนั้นเนี่ยใช้โทรศัพท์ศูนย์สองก็จะมีสมุดโทรศัพท์กระดาษเล็กๆอยู่หน้าโทรศัพท์
อือฮึๆ
ผมก็เอาไอ้กระดาษเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยมาพับเป็นสัตว์ต่างๆ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ใส่ถาดแก้วน้ำเนี่ยไปเร่ขายญาติๆทุกวันอาทิตย์
อือฮึ อ๋อเหรอ
ครับ
<laughs> จำได้ไหมครับวันนั้นพับอะไรมั่ง
ครับ ครับ มันก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เหมือนที่เด็กพับอะนะครับ
ค่ะ อา
แต่จริงๆแล้วหารู้ไม่ก็คือผู้ใหญ่เนี่ยพอเราเอาถาดแก้วน้ำแล้ววางกระดาษเหล่านี้ไปขายเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้อยากได้หรอกครับไอ้เศษกระดาษเหล่านั้นน่ะ แต่เขาซื้อเราเพราะว่าความเอ็นดู
มันดูน่าเอ็นด
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ู มันมันเป็นเรื่องของความพยายามของเด็กวัยเจ็ดขวบ
ฮะ ครับ ใช่ แต่ว่าหารู้ไหมว่ามันเป็นโมเมนต์ที่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุข เพราะว่าใครๆก็บอกลูกเบสมีอะไรมาขายลูก ทุกคนก็แย่งกันซื้อ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า รู้สึกมีกำลังใจรู้สึกสนุก
ดีใจที่ขายได้
ใช่ รู้สึกสนุก
ค่ะ
แถมได้เงินไปก็ไปซื้อขนมขนมอีก พ่อก็ชม
ค่ะ
ญาติญาติก็ชม มันก็เป็นความภูมิใจกลายเป็นของเล่นชิ้นแรกในชีวิตที่เราจำได้มาถึงปัจจุบัน
อืมก็แปลว่าได้ทำจริงปฏิบัติจริงแล้วพอทำจริงปฏิบัติจริงเนี่ยมันประสบความสำเร็จ
ครับ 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 ครับ
แล้วการประสบความสำเร็จนั้นก็ได้รับกำลังใจ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้คนอยากจะทำสิ่งนั้นต่ออันนี้เป็นหลักการของการบริหารเลยนะครับ
ใช่ครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปขายทุกอาทิตย์ ถ้าเราพับกระดาษแบบเดิมๆไปขายญาติๆก็เบื่อไม่ซื้ออีก
อืม
อาทิตย์ถัดๆไปเราก็ต้องคิดว่าเราจะหาอะไรใหม่
ค่ะ
บางสัปดาห์ผมก็จะระบายสี แล้วไปขายจากตัว
อืม
ยี่สิบห้า ตังค์เป็น ห้าสิบ ตังค์บ้าง
อือฮึ
พอเริ่มหมดมุกก็เริ่มจะเอาสกอตเทปใสฉีก ขยำให้มันเหนียวๆนะฮะ แล้วก็แปะกระดาษข้างหลัง แล้วก็บอกแปะตู้เย็นได้ อะไรเงี้ยครับ ก็พยายามหาเรื่องราวที่มันไม่ซ้ำไปขายผู้ใหญ่
<laughs> ก็แสดงว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะ
อันนั้นมันก็เป็นพฤติกรรมที่สร้างให้เรามีความเป็นเถ้าแก่โดยที่เราไม่เจตนา
ค่ะ
พอผมเริ่มโตขึ้น ผมก็เริ่มรู้สึก เขาเรียกว่าชอบค้าขาย
อืม
เริ่มตอนช่วงปริญญาตรีเนี่ยผมก็เริ่มไม่ค่อยเรียนทั้งๆที่ผมก็เป็นเด็กเรียนเก่ง
ค่ะ
ผมก็เริ่มหาอาชีพเสริม เพราะตอนนั้นเนี่ยผมเรียนวิศวะ ผมรู้ว่าถ้าเรียนจบมา ห้า ปี สี่ ปีเนี่ย จะเงินเดือนแค่ หมื่นแปดพัน
อือฮึ
แต่ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเสียเวลาเรียนตั้ง สี่ห้า ปีนะ เงินเดือนแค่ หมื่นแปดพัน ถ้าจบมา ผมก็เลยพยายามหาอาชีพในช่วงเป็นนักศึกษา ก็เริ่มตั้งแต่ไปซื้อของเสื้อผ้ามาขายหน้าคาฟูโลตัส
อือฮึ
ไป บินไปฮ่องกงไปซื้อมือถือโนเกียในยุคนั้นที่รุ่นแพงๆเนี่ย ราคาส่วนต่างมันต่างจากเมืองไทยประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทต่อเครื่อง
อือฮึ
ก็บินไปเช้าเย็นกลับ มาแล้วก็เอามาขายเพื่อนๆบ้าง มาขายตามห้างบ้าง แล้วก็มาทำชุดแต่งรถยนต์บ้าง มันมันก็เลยทำให้เราเขาเรียกว่าเรียนรู้การหาเงิน แล้วก็ทำให้เข้าใจสัจธรรมธุรกิจมากขึ้น เพราะว่าการหาเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
อืม อืม
แต่สิ่งที่มันยากจริงๆก็คือเงินที่มีคุณภาพ
อืมฮึ
เงินที่มันได้มาสม่ำเสมอ
อ่า
เงินที่มันมีความมั่นคง
ฮะ
นั่นมันคือสิ่งที่มันมันเป็นเงินที่ธุรกิจที่มีคุณภาพ
อืมฮึ
แต่พอใกล้เรียนจบเนี่ยผมก็เลยคิดว่าจากบทเรียนที่ผมขายเสื้อผ้า ขายมือถือ ขายชุดแต่งรถยนต์เนี่ยสุดท้ายแล้วผมก็เลยมองว่าอะไรที่มันยั่งยืนจริงๆล่ะ
อืม
ก็เลยมามองเห็นโอกาสก่อนเรียนจบเรื่องของการทำเรื่องซอฟต์แวร์
อื
ซึ่ง
ม
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยในอเมริกาหรือยุโรปหรือประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยมีเรื่องของ e-commerce เข้ามาเต็มไปหมด ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องนี้แน่ๆ
อืมฮึ
และผมก็เล็งเห็นว่าประชากรคนเล่นอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีสูงขึ้น อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงก็เริ่มเข้ามา ดังนั้นมันก็เลยเป็นโอกาส ถ้าผมคิดว่าถ้าผมเห็นโอกาสก่อน ผมลงมือทำก่อน ก็น่าจะประสบความสำเร็จ ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดบริษัทตอนอายุ ยี่สิบสอง ทำเรื่องเว็บไซต์สำเร็จรูป คือทำให้คนที่ไม่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็สามารถมีเว็บไซต์
สร้างเว็บของเขาได้
ขายของได้ภายใน
อืม
ห้า นาที
ค่ะ
โดยที่เขาไม่ต้องมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์
ค่ะ
วิธีการได้รายได้ตรงนั้นเนี่ยก็มาจากค่าเช่าเว็บไซต์ ถ้าเกิดเว็บไซต์สามารถใส่สินค้าได้เยอะขึ้น
อืม
มีฟีเจอร์ในการใช้งานมากขึ้น เช่น มีระบบสมาชิก มีระบบชำระเงิน ก็สามารถที่จะจ่ายรายปีแพงขึ้น จากเดิมที่ทำเป็นโปรเจกต์จบส่งปริญญาตรีเนี่ย ก็เริ่มเขาเรียกว่าสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ จากทำคนเดียวก็เริ่มรับพนักงานเข้ามาทำแทน
ค่ะ
รับ call center รับโปรแกรมเมอร์ รับดีไซเนอร์มาทำแทน ก็ทำให้เขาเรียกว่าบริษัทจากทำคนเดียวก็โตเป็น ห้าสิบ คน โตเป็นร้อยคน
ค่ะ
กลายเป็นธุรกิจระดับประเทศโดยที่ไม่เจตนา
ย้ำอีกทีค่ะธุรกิจอันนี้ชื่อบริษัทอะไรและดำเนินธุรกิจเรื่องอะไร
ยุคนั้นเนี่ยตั้งบริษัทชื่อ e-commerce solution นะครับ
ค่ะ
ทำเรื่องพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็มันมีจุดเปลี่ยนอยู่หลายอย่างนะครับ เนื่องจากว่าตอนในยุคนั้นที่ผมทำเนี่ย ก็ถือว่าคือผมมองว่ามันมีสี่รู้นะครับ
อ่า
คือหนึ่งรู้ก่อนเขา สองรู้พร้อมเขา
อืม
สามรู้หลังเขา สี่หรือไม่รู้เลย
อืม
ดังนั้นพอเรารู้ก่อน เราลงมือทำก่อนเนี่ย มันก็ได้เปรียบ
อันนั้นเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น
คู่แข่งก็น้อย
advantage ของ Pioneer นะครับเรารู้ก่อนใครเราทำก่อนใครเราจะกลายเป็นต้นแบบใช่ไหมคะใครมาทำต่างจากเราเขาก็บอกของปลอมใครมาทำเหมือนเราเขาก็บอกว่าเลียนแบบนั่นคือรู้ก่อนใคร
ครับ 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 และหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มทำสักพักเนี่ย ก็ปรากฏว่าก็ ในขณะที่เราสร้างบริษัทเนี่ย ก็หารู้ไหมคนอื่นก็เห็นโอกาสเหมือนกับเราเหมือนกัน
อ่าฮะแน่นอนมันไม่มีใช่ป่ะเราไม่ได้เป็นคนพิเศษ
ครับ ใช่
เราเห็นเขาก็เห็น
ก็เราก็เริ่มเห็นบริษัทแบบนี้ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยครับ ก็มีตั้งแต่ ห้าถึงสิบ บริษัทในยุคนั้น ซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนจาก no one ไปเป็น someone ได้เนี่ย มันต้องมียุทธศาสตร์หลักๆ คือในตอนนั้นเนี่ยในยุค e-commerce ยุคแรกเนี่ย ผมมองว่าในประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นเบอร์หนึ่งในตลาดเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้ากลุ่มลูกค้าจะเป็นผู้ชาย
อืม
ผมก็เลยมองว่าประเทศไทยเนี่ยประชากรผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และผู้หญิงก็ซื้อของมากกว่าผู้ชายด้วย
อืม
ดังนั้นถ้าผมจับตลาดผู้หญิงก่อน ผมก็น่าจะชนะด้วยโครงสร้างพื้นฐาน ดังนั้นผมจึงเจาะตลาดในยุคนั้น เริ่มต้นจากกลุ่มผู้หญิงเป็นหลัก เช่น
ค่ะ
เสื้อผ้าแฟชั่น เครื่องประดับ เครื่องสำอาง ของเล่นแม่และเด็ก หก หมวดนี้เนี่ยเป็น หก หมวดยุทธศาสตร์ที่ผมต้องชนะ โดยที่ผมอาศัยว่าผมเอาร้านดังตามที่อยู่ตามห้างต่างๆ หรือผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นไอดอลสำหรับร้านค้าประเภทนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมไปจีบพวกเขามาขึ้นบนระบบ
อืม
โดยที่ผมไม่ได้เก็บค่าบริการเขาสักบาท
อืม
แถมผมส่งคนเนี่ยไปช่วยถ่ายรูปสินค้าเอาใส่ขึ้นเว็บ เพื่อที่จะทำให้เขามีตัวตนบนหน้าเว็บ
อืม
ไอยุทธศาสตร์นี้เนี่ยดูเหมือนจะขาดทุนก็จริง แต่จริงๆแล้วผู้ประกอบการรายใหญ่ประเภทนี้เนี่ยก็เป็นต้นแบบให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศ ทำให้ผู้ประกอบการที่ทำสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยแห่ขึ้นมาบนแพลตฟอร์มของผม
ค่ะ
ก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในเชิงของผู้ขายบนแพลตฟอร์ม
ค่ะ
เมื่อผู้ขายเยอะขึ้นก็มีผู้ซื้อตามมา ก็เลยทำให้แพลตฟอร์ม e-marketplace ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ในขณะเดียวกันเรื่องคนก็เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าในยุคก่อนเนี่ยผมทำเองทุกอย่างตั้งแต่ดีไซน์เว็บเขียนโปรแกรมรับโทรศัพท์ขายแพ็กเกจยันกระทั่งบริการลูกค้า พอมีเงินเข้ามาเยอะขึ้น ผมก็เริ่มจ้างคนมาทำแทนผมในด้านต่างๆ เช่น call center designer โปรแกรมเมอร์ แต่หัวใจสำคัญก็คือว่าด้วยผมเนี่ยเป็นคนที่ลงรายละเอียด ผมก็จะไม่ไว้ใจใครง่ายๆ
อืม
เพราะผมกลัวว่าถ้าเกิดให้คนมาเขียนโปรแกรมแทนผม ผมก็กลัวว่าคุณภาพจะไม่ได้ ก็เลยเป็นที่มาของผมเนี่ยไปตามล่าหาคนเก่งที่สุดในประเทศ ว่าโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดในประเทศเนี่ยอยู่ที่ไหน ก็ในยุคนั้นเนี่ยคนเก่งระดับประเทศเนี่ยจะอยู่ตามพวกมันไม่มี Facebook เหมือนในปัจจุบันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะไปคุยกันบนฟรีเว็บบอร์ดหรือไปอยู่ตามเว็บ thaiware ดอท คอม ในยุคนั้น
อืม
ผมก็ assume ว่าไอ้คนที่มันไปสอนคนอื่นเยอะๆเนี่ย คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความสามารถมีความรู้และมีลูกศิษย์ด้วย ผมก็ไปชวนเขากินกาแฟไปเลี้ยงข้าวเขาไปทำความรู้จัก และผมเองในยุคนั้นเนี่ยบริษัทผมก็ยังเล็ก และคนเก่งๆระดับนี้เนี่ยในยุคนั้นเงินเดือนก็ เจ็ดแปด หมื่น อยู่ในบริษัท Microsoft Reuters ไอ บี เอ็ม บ้าง และเขาจะมาทำงานกับผมทำไม
อืม
ในเมื่อผมก็เป็นบริษัทเล็กๆ อยู่ที่บ้านด้วยซ้ำ แต่จริงๆแล้ว เขาเรียกว่าคนมีวิสัยทัศน์กับคนขี้โม้เนี่ยมันใกล้กันมากนะฮะ <laughs> คือคือ คนที่เล่าอนาคตที่จับต้องได้กับคนที่เล่าอนาคตที่จับต้องไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมมีเว็บไซต์ที่มีคนเข้าเริ่มเป็นหมื่นเป็นแสนคนต่อวัน
อืม
แล้วผมก็เอาสมุดบัญชีไปกางว่ายอดขายผมเนี่ยวันหนึ่งผมได้เท่านี้ ผมก็ชวน dev ที่เก่งที่สุดคนแรกในยุคนั้นเนี่ยมาอยู่กับผม โดยที่ผมแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเว็บไซต์แพ็กเกจเนี่ยไปเป็นเรียกว่า Technical Commission ก็คือคุณไม่ต้องไปเซลล์หรอก แต่คุณเป็นแค่โปรแกรมเมอร์ที่ดีที่สุดให้ผมก็พอ คุณจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ของทีมไอของยอดขายเนี่ยเข้าทีม dev ของคุณ หารู้ไหมไอการที่ผมได้มือดีที่สุดของประเทศมาอยู่กับผมเนี่ย ทำให้คนเก่งๆในประเทศเนี่ยอยากมาอยู่กับคนนี้ เพราะว่าคนนี้มันเก่ง
อืม อยากจะมาเรียนรู้แหละ
ใช่ครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเวลาเราจ่ายค่าตัวเขาแพง แต่มันจริงๆมันแพงเพื่อไปถูก ไม่ใช่ถูกเพื่อไปแพง แพงเพื่อไปถูกในที่นี้ก็หมายความว่าผมจ่ายเงินเดือนเขาสูงมาก ในขณะเดียวกันคนลูกศิษย์เขาเก่งๆเขาก็จะรู้ว่าลูกศิษย์คนไหนเขาเก่ง เขาก็จะไปดึงคนเก่งเหล่านั้นมาอยู่กับเขา เขาก็จะเป็น เอช อาร์ ไปในตัวด้วย
อืม
ดังนั้นเมื่อคนเก่งได้ลูกศิษย์ดีๆ มีทัศนคติดี เป็นเด็กวัยรุ่นเพิ่งจบใหม่ ค่าตัวก็ถูก ดังนั้นพอถัวๆกันแล้วเนี่ยไม่ได้ต่างจากต้นทุนบริษัททั่วไป ผมก็เลยให้นิยามสูตรของผมก็คือ สอง สาม สี่ คือจ้างสองคน เงินเดือนเท่าสามคน แต่ประสิทธิภาพเท่าสี่คน ดังนั้น
อืม
เราไม่ได้เน้นจำนวนพนักงานเยอะ แต่เราขอให้มันเป็นครีมครีมของประเทศจริงๆ
ค่ะ
และหลังจากนั้นพอเราได้คนที่เป็นระดับประเทศอยู่ร่วมกัน ธุรกิจซอฟต์แวร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่จับอากาศเป็นเงิน ทุกอย่างทุกความคิดเนี่ยมันเกิดจากเศษอากาศเป็นเงินทั้งสิ้น มันเกิดจากสมอง มันเกิดจากวิธีคิด
ค่ะ
ดังนั้นพอเราได้บุคลากรชั้นนำมาอยู่กับเรา เราก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งอะไรที่เราต้องการได้ และมันก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถไปทำงานอื่นที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ
ผมสามารถทิ้งงาน dev ได้ได้อย่างสบายใจ เพราะผมรู้ว่าคนที่ทำเก่งกว่าผมซะอีก ผมสามารถทิ้งงานดีไซน์ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งงานดีไซน์ ผมก็หาคนดีไซน์เก่งระดับประเทศมาอยู่กับผม Customer Support ผมก็รู้ว่าผมจะต้องไปหาใคร ดังนั้นมันก็เลยทำให้ผมลอยตัวขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มบริหารคนเก่ง และอีกอย่างผมก็คิดว่าผมไม่เคยประหยัดกับการจ้างคนเก่งค่าตัวสูง
อือหือ
เพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดประหยัดไป ผมก็ซื้อปัญหาเข้าตัวเอง
คือแพงเพื่อถูกว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าผมจ้างเขาถูกสุดท้ายเขาทำงานมาไม่ได้ดี ผมมีลูกลูกน้องเยอะ
หรือถ้าเกิดเขาเองสามารถไปที่อื่นที่แพงกว่าได้เขาก็ไป
ครับ ครับ ดังนั้นมันก็เหมือนกับว่าผมประหยัดนะ แต่สุดท้ายผมก็เจ๊ง เพราะว่า มันก็มีแต่ปัญหากลับมาที่ผม
ค่ะ
ดังนั้นพอผมได้บุคลากรที่เป็นผู้นำในตลาดจริง ๆ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นบริษัทอันดับต้นๆของประเทศได้โดยโดยธรรมชาติเลย เพราะว่าบริษัทอะไรก็ตามที่จะเป็นผู้นำของประเทศ นั่นก็หมายความว่าต้องมีบุคลากรที่เก่งๆด้านนั้นอยู่กับเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างจาก no one ไปเป็น someone แล้วก็เขาเรียกว่าพัฒนาองค์กรที่มันเป็นไซส์เล็ก แล้วก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความเขาเรียกว่าโตด้วยความรักและสามัคคีในทีม เพราะว่ามันเป็นทีมที่เขาเรียกว่า ไม่ไม่ไม่มีไม่มีการแบ่งขอบเขตชัดเจนว่าใครต้องทำอะไรแต่ในยุคนี้ก็เรียกว่าสตาร์ทอัพแหละ
ค่ะ ถามคำถามก่อนจะไปเรื่องอื่น แล้วสุดท้ายธุรกิจของดรเบสที่เริ่มต้นแบบนี้เป็นยังไงนะปัจจุบัน
ครับ ก็ในในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วขึ้นต้นเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะครับ
ค่ะ
พอเริ่มทำไปทำมาเนี่ยก็เริ่มมีคู่แข่งใหญ่ๆ เริ่มเข้ามาเห็นในตลาด นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเอ่อก็เริ่มมีบริษัท True เข้ามาเริ่มแข่งขันด้วย แล้วผมเองก็ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กอะนะฮะอายุ ยี่สิบห้า แล้วก็ตอนนั้นก็ปากท้องพนักงานก็เกือบร้อยคน เราก็เห็นว่าบริษัทใหญ่อย่าง True เนี่ยโอ้โหตึกสูงท่วมท่วมหัวเลยเนี่ย มาทำแข่งกับเรา ตอนนั้นเนี่ยผมก็เริ่มเครียดมากนะฮะเพราะว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขา เขามีทั้งเงินทุนมหาศาล ในขณะเดียวกันตอนนั้นเนี่ยเราแค่เอาเงินมาจ้างคนเก่งเราก็จะหมดอยู่แล้วอะเพราะผมลงทุนกับคนเป็นหลัก ดังนั้นพอเริ่มคิดปุ๊บเราก็ถอยไม่ได้ เพราะเราก็ขายฝันพวกเขามาเยอะ แล้วก็ดึงคนเก่งมาร่วมกัน ดังนั้นทางที่ผมจะอยู่รอดก็คือผมต้องรู้จักคู่แข่งให้เร็วที่สุด ตอนนั้นเนี่ยผมก็อายุ ยี่สิบห้า ผมเลยตัดสินใจศึกษาคู่แข่งทุกคนในตลาด ตอนนั้นถ้าตอนนั้นทรูนะครับ เริ่มมาทำ ผมก็ปลอมตัวเป็นพนักงานหนึ่งเป็นลูกค้าหนึ่งคน แล้วก็มาหาที่บริษัท แล้วก็ผมก็สังเกตหลาย ๆ อย่าง เช่นจำนวน call center กี่คน มีโปรแกรมเมอร์กี่คน มีพนักงาน graphic design กี่คน เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าผมกำลังชกกับใครอยู่ พอผมรู้สเกลต่าง ๆ ผมก็ศึกษาว่าผู้บริหารคือใคร ว่าผู้บริหารคนนี้ชื่ออย่างนี้ เรียนจบอะไร สไตล์การทำงานเป็นแบบไหน เป็นเกมรุกเกมรับ ลูกน้องเป็นใครชื่ออะไร ถนัดอะไร มีความสามารถแบบไหน ผมจะได้รู้ว่าผมกำลังสู้กับใครอยู่
ซุนวูนะเนี่ย
แล้ว
<laughs> รู้ข่าวรู้ราวแบบซุนวูเลยนะเนี่ย
ครับ พอพอผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราคิดกลยุทธ์ที่ดีเนี่ย ผมต้องมีสี่รู้ รู้แรกก็คือต้องรู้จักตัวเราให้ดีก่อน
อืม
รู้ที่สองก็คือต้องรู้จักคู่แข่ง
อืม
ว่าเรากำลังจะแข่งกับใคร รู้จักที่สามก็คือต้องรู้จักตลาด
อืม
รู้จักที่สี่ก็คือต้องรู้จักลูกค้า ถ้าผมเชื่อว่าผมรู้ได้ครบ ผมก็จะมีกลยุทธ์ที่ดีขึ้น
อืม
ถ้าเกิดผมรู้ขาดตัวใดตัวหนึ่ง มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการซื้อลอตเตอรี่นะ เพราะว่ามันก็ต้องไปวัดดวงวัดบุญวัดกรรม
ไม่ครบทุกตัว
ครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าคนเก่งที่ข้อมูลน้อยก็กลายเป็นคนไม่เก่งได้ ดังนั้นผมก็เลยไปเก็บข้อมูลมาให้หมด ยิ่งผมรู้เยอะ ผมก็ยิ่งคิดกลยุทธ์ได้เยอะ แล้วพอผมเข้าใจตลาด เข้าใจคู่แข่ง เข้าใจลูกค้า ผมก็รู้แล้วว่าเอ๊ะจริง ๆ มันเป็นเกมที่ผมได้เปรียบต่างหาก
อืม
จริง ๆ ผมไม่ได้จำเป็นต้องกลัว ในเมื่อคู่แข่งของผมมีตังค์เยอะก็จริง แต่เอาจากัวมาทำแท็กซี่ยังไงก็ไม่มีวันคุ้ม แล้วก็เรื่องบุคลากรก็หายากกว่า เพราะว่าเขาอาจจะเลือกสายเทคโนโลยีผิดด้วย ดังนั้นด้วยหลาย ๆ อย่างนะตอนนั้นพอผมเข้าใจ มันก็ยิ่งทำให้ผมมีพลัง
อืม
และทำให้ปลาเร็วมันกินทุกอย่าง และผมก็มาเล่า วันแรกผมไม่ได้เล่าให้กับพนักงานฟัง พนักงานก็กลัวไม่ได้ต่างกับผม แต่ผมเองก็ยังพูดไม่ได้ เพราะผมก็ไม่ได้รู้อะไรลึก ดังนั้นพอผมเริ่มสรุปใจความได้ จับกลยุทธ์ได้ ผมก็กลับมาพูดกับพนักงานผมทุกคนเลยว่า วันนี้มันเป็นเกมที่เราชนะแท้ๆเลย เพราะว่าผมเข้าใจทุกอย่างโปร่งใสหมดแล้ว
อืม
เราจะชนะด้วยกลยุทธ์อะไร เราจะต้องเอาความเร็วชนะองค์กรใหญ่
ค่ะ
และไอ้ความเร็วชนะองค์กรใหญ่เนี่ย มันทำให้ทุกคนฮึกเหิม มีกำลังใจ มันทำให้เขาไม่ได้มีแค่อาหารกาย ที่ไปกินข้าวไม่กี่จานสองชั่วโมงก็หิวใหม่ แต่อาหารใจก็คือความสำเร็จ
อืม
ทำให้เขาเสพความสำเร็จไปกับเรา ผมมีสถิติคนเข้าเว็บ แปะบนหน้าจอทีวีให้พวกเขาดูทุกวัน และทุกๆบ่ายสองเนี่ยมันจะเป็นวันที่มันตัดสถิติ มันก็จะทำให้เราเห็นว่าโอ้โหวันนี้คนเข้านิวไฮอีกแล้ว มีเงินเข้าในบริษัทเท่าไหร่ มันก็ทำให้เขาเป็นเถ้าแก่ร่วมไปกับเราด้วย ดังนั้นผมคิดว่าการทำงานด้วยใจเนี่ย คือคนทำงานด้วยใจเนี่ยมันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ค่ะถูกต้อง
บางทีเราสั่งร้อยเขาเสิร์ฟให้เราสองร้อยแต่ถ้าเราซื้อใจเขาไม่ได้
ค่ะ
เราสั่งร้อยเขาให้หกสิบเจ็ดสิบนี่ก็เก่งแล้วนะ
ค่ะ
ดังนั้นผมคิดว่าเรื่องการสื่อสาร เรื่องการซื้อใจบุคลากร ให้เขาเนี่ยมีวิสัยทัศน์ร่วมกับเรา
ค่ะ
มีความที่เขาเรียกว่ามีความฮึกเหิมกับเราเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าองค์กรมันขับเคลื่อนได้เร็วมากๆครับ
ค่ะ แต่เมื่อกี้นี้ดรเบสพูดมาอยู่คำหนึ่งว่าในเกมครั้งนี้เนี่ยเราชนะ ก็แปลว่าดรเบสมองการทำธุรกิจเป็นเกม ขยายความตรงนี้หน่อยสิว่าธุรกิจมันเป็นเกมยังไงเพราะจริงๆคนเรียน เอ็ม บี เอ ทั้งหลาย จะได้เรียนวิชา game theory ทฤษฎีเกมนะครับเพราะฉะนั้นให้ดรเบสอธิบายตรงนี้เลยว่าทำไมดรเบสจึงมองการทำธุรกิจว่าเป็นเกม
ครับ จริงๆแล้วเกมเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากธุรกิจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเกมเนี่ยเราก็ต้องหนึ่งเราก็ต้องมีเป้าหมายก่อน ว่าเป้าหมายเราจะเล่นเพื่ออะไร สองเนี่ยเราจะเล่นเกมให้ชนะเราต้องมีกลยุทธ์ ก็ไม่ได้ต่างจากธุรกิจ ธุรกิจก็ต้องมีกลยุทธ์ สามก็ต้องมีการลงมือปฏิบัติ การทดลองทำซึ่งเกมกับธุรกิจก็เหมือนกัน เรื่องที่สี่ก็คือการวัดผลแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเสมอ
อืม
สิ่งที่มันทำให้เกมแตกต่างจากธุรกิจก็คือธุรกิจไม่ได้ทำไม่ได้เล่นได้บ่อยๆเหมือนเกม เพราะว่ามันเดิมพันด้วยชีวิต ดังนั้น ธุรกิจเนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่า ดังนั้นผมกำลังจะบอกว่าเรื่องเกมเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราตั้งเป้าหมาย ว่าผมจะเล่นเกมเนี่ยให้เห็นฉากน็อกให้ได้ถึงฉากสิบ ผมให้ทุกคนเล่นเกมพร้อมกันหมดเนี่ย พอเล่นเกมไปปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมครับว่าพอเล่นไปฉากหนึ่งถึงฉากสามเนี่ยจะมีคนสักครึ่งหนึ่งเลย ก็บอกว่าอ้าวมันไม่ใช่ตัวเขาอ่ะ เขาก็เลือกละทิ้งเป้าหมายของเขาที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยอย่างรวดเร็วที่สุด แต่พอบอกว่าเอ้ยก็จะเหลืออีกกลุ่มที่เหลือ ก็อาจจะเล่นฉาก สี่ ห้า หก และสุดท้ายกลุ่มนี้เขาก็จะทิ้งจอยเหมือนกัน แต่เขาก็จะมีเหตุผลสวยๆให้ตัวเองนะ ว่าเขาได้พยายามแล้ว เขาทดลองแล้วทดลองอีก เขาพยายามเต็มที่แล้ว และเขาก็รู้ว่าไอ้เกมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขาจริงๆ เขาก็เลือกที่จะทิ้งเป้าหมายเหมือนเดิม เพราะว่าเขาก็มีเหตุผลสวยหรูให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ผมเองก็เป็นคนที่ตั้งเป้าหมาย และผมเองก็รู้ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งหรอก และผมก็ไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรด้วย ที่จะเล่นเฉกฉาก เจ็ด แปด เก้า จนเห็นฉากน็อกได้ให้ได้ แต่ผมจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อผมยังต้องรักษาเป้าหมายอยู่ เป็นผม ผมก็จะจ้างคนที่เก่งกว่าผม มาเล่นจนเห็นฉากน็อก
อือฮึ
ผมไม่ได้ละทิ้งเป้าหมายของผมเลย ผมแค่เปลี่ยนวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายของผม
และหาคนช่วยเล่นเกม
ใช่ครับ ดังนั้นมันผมกำลังจะบอกว่า คือถ้าเราตั้งเป้าหมาย เรามีกลยุทธ์ เรามีการปฏิบัติ และเราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่ามันมันมีหลากหลายกระบวนท่ามากๆ ที่มันจะไปถึงเป้าหมาย เพราะว่าสุดท้ายสุดยอดกระบวนท่าบางทีมันคือการไร้กระบวนท่านะ <laughs> มัน มันผมว่ามันก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมคิดว่าเกมกับธุรกิจเนี่ยมันใกล้กันมากๆ และอีกอย่างเมื่อเราเล่นแล้วแพ้หรือธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย เวลาเราทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นกระจกที่เรียนรู้ตัวเองได้เร็วมากนะครับเพียงแต่ว่าธุรกิจเนี่ยถ้ามันจะไม่ให้เจ็บหนักเนี่ยมันก็คือผิดให้เร็วและแก้ให้เร็ว และไม่ผิดซ้ำผมคิดว่าไอ้กระบวนการเรียนรู้พัฒนาและแก้ไขให้รวดเร็วเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นสัจธรรมธุรกิจที่ทำให้ธุรกิจโตเร็วที่สุดเลย
อืม
และตราบใดที่เรามองลูกค้าเป็นตัวตั้งเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็ไม่ได้ผิด เพราะว่าลูกค้าก็เฉลยข้อสอบอยู่ตลอดเวลา
อืม
ดังนั้นถ้าเราสามารถสร้างสิ่งอะไรที่มันเกินความคาดหวังของลูกค้าได้อยู่ตลอดเนี่ยไอเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เรา มันเป็นการตลาดโดยอัตโนมัติ
อืม
ครับ
คือในทฤษฎี game theory เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคนที่เล่นเกมเก่งเนี่ยคือคนคิดสองชั้น นั่นหมายความว่าถ้าเรา move อย่างนี้ เราควรจะคิดด้วยว่าแล้วคู่แข่งเราจะ react อย่างไร
ครับ
และถ้าเขา react อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
และเราจะทำยังไงนี่คือการคิดสองชั้น
ครับ
พี่ว่าคนที่เล่นหมากฮอสหมากรุกเก่งๆเนี่ยเขาคิดสองชั้นจริงๆนะ
ครับ
ถ้าเขาขยับตัวนี้คู่แข่งจะขยับตัวไหนและถ้าคู่แข่งขยับอย่างนั้นเนี่ยเขาจะขยับยังไงต่อบางคนคิดชั้นเดียวฉันอยากจะไปตรงนี้แต่ลืมนึกไปว่าคู่แข่งจะทำอะไรผลสุดท้ายคู่แข่งเข้าฮอสไปเลยปึ้งปึ้งปึ้งนะเหมือนคนเล่น เอ็กซ์ โอ อ่ะนะคะบางคนก็คิดแต่ว่าตัวเองจะวาง X ตรงไหนจะวาง O ตรงไหนแต่ไม่เคยคิดว่าถ้าตัวเองวาง X ตรงเนี้ยอีกคู่แข่งจะวาง O ตรงไหนแล้วถ้าคู่แข่งวาง O ตรงนั้นน่ะตัวเองจะไปตรงไหนถ้าคิดชั้นเดียวไม่มีทางเลย